สวัสดีครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านและท่านผู้ชมทางบ้านที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับไอจินคนเดิมเพิ่มเติมคือกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นั่นเองนะผมซึ่งจะเป็นทางด้านของกิจกรรมแบบไหน เท่ไหม คุ้มไหม เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะผมแต่ก่อนไปดูก็อย่าลืม กดไลค์กด sub กดติดตามคนละหนึ่งติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกิจกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามานั่นเองโอเคนะผมไปเมื่อน้องๆกดกันครบแล้วก็ไปลุยทางด้านของกิจกรรมกันเลยดีกว่านะผมไป นี่เลยนะผมก็คือกิจกรรมคณิตคิดไม่ออกแต่รักออกแน่นอนนะผมเออมาพร้อมกับไอวอลและกระเป๋าสุดคิ้วนั่นเองนะผมเออแล้วก็ตู้นี้คือใช้โทเค็นสากลนะผมเออซึ่งพี่มีอยู่แล้วประมาณห้าสิบนะเออคุ้มมากนะสำหรับพี่เนี่ยกิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่สิบแปดมีนาไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนากันเลยทีเดียวนะผมมีเวลายาวนานพอสมควรนะผมให้น้องๆเข้าไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะผมไปไม่พูดพร่ำทำเพลงนะผมคลิกเข้าไปเลยนะผม เข้ามาปุ๊บ หน้าตาของตู้ก็จะเป็นตู้รังผึ้งนั่นเองนะผมหน้าตาก็ประมาณนี้นะมามาดูทางด้านของชุดผู้ชายกันบ้างดีกว่านะผมชุดผู้ชายก็แยกได้ทั้งหมดก็สี่ชิ้นด้วยกันนะผมมีเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็ทรงผมนั่นเองนะผมทรงผมอะไรเนี่ย ฮะ เอาผมมา ดูแบบคร่าวๆนะผมจะมีเอฟเฟกต์ให้นะผมซึ่งเอฟเฟกต์ของน้องก็จะเป็นแบบคณิตนะโอ้โหแบบขึ้นมาแบบนี้ อัลฟาอะไรนี่อือโอ้โหโคตรปวดหัวนะ <laughs> ว่าไปนั่นนะพี่กินแล้วก็ข้างหลังจะมีแบบ skin เอ เค ด้วยนะ เป็น skin เอ เค แบบเขียนด้วยดินสอนะเออคำนวณนะ ความแรงของปืน ลมอันเนี้ยเออก็ว่ากันไปนะผมมาชุดที่สองนะผมจะเป็นทางด้านของชุดผู้หญิงนั่นเองก็จะเป็นเหมือนกันนะผมอันนี้ก็จะเป็น เอ็ม พี สี่สิบ นะแบบคิดแบบ ความแรงของ เอ็ม พี สี่สิบ เออยิงไปนัดเท่าไหร่เออว่าไปนะผม <laughs> แยกได้ห้าชิ้นด้วยกันนะผมจะมี เสื้อ กางเกงรองเท้าแว่นตาเขาบอกว่าแว่นตานี่คือแบบน่ารักมากเลยนะสำหรับแว่นตานะแล้วก็ทรงผมนั่นเองนะผมคร่าวๆก็ประมาณนี้เลยนะผมสำหรับชุดผู้หญิงนั่นเอง ก็มีเอฟเฟกต์นะตามแบบ เขียนแบบคำนวณคณิตนิดนึงนะผมมีทั้งหน้าและหลังนะ อุ้ย บึ้มบึ้มนะผมเออว่าไปนั่น แล้วก็ต่อมาจะเป็น skin กระเป๋านะซึ่งกระเป๋าของน้องคือแบบว่าน่ารักมากเลยนะครับอืมดูดิ พี่อย่างชอบเลยนะเป็นแบบ robot หุ่นยนต์นะอืม อย่างเฟี้ยว แล้วก็ต่อไปจะเป็น skin ice wall นั่นเอง ice wall ก็หน้าตาประมาณนี้นะ นี่ มี skin ปืนให้ด้วยข้างในน่ะอุ้ยจะมีแบบปิดแล้วก็เปิดเยสล้ำจัด ประมาณนี้แล้วก็อันนี้จะเป็นอะไรเนี่ย skin ระเบิดนั่นเองนะผมหน้าตาก็ประมาณนี้ นี่เป็นแบบรูปพีระมิดคิดคณิตนั่นเองโอ้ว่าไปนั่นพี่จินอันนี้เป็นอะไรช็อคเหรอ มีดโอ้โหเป็น skin มีดนะผมเวลาถือก็ประมาณนี้นะมันไม่ใช่ช็อคดิมันเขาเรียกอะไรนะไอ้ที่ลบกระดานอะเออ มา ดูทางด้านของ แรกกันบ้างดีกว่านะผม ชุดผู้ชายนะผมใช้สองร้อยสิบเก้าชุดผู้หญิงใช้หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าไอวอลใช้หนึ่งร้อยเก้า กระเป๋าห้าสิบเก้า แปรงลบกระดานนะผมใช้สามสิบเก้าแล้วก็ ระเบิดใช้สามสิบเก้าเหมือนกันนั่นเองซึ่งวันนี้นะผมพี่ก็จะมาเอากระเป๋านั่นเองหน้าตาน้องน่ารักเวอร์มาแต่ก่อนไปสุ่มก็ ไปแจกเพชรกันก่อนดีกว่านะผมไป นี่เลยนะผมเข้ามาปุ๊บหน้าตาก็ประมาณนี้เลยนะคลิปที่แล้วก็ขอบคุณมากนะผมที่แบบว่าพี่ขอแค่สามสิบคือให้มาห้าสิบ คน เติมให้นี่คือแบบว่า คนสุ่มแจกนี่คือแบบว่าใจชื้นมากเลยนะ ห้าสิบสองไลค์ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะผมไปไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันดีกว่านะผมไปตอนนี้ก็คอมเมนต์ประมาณหกสิบสามคอมเมนต์ซึ่งพี่ไปรัน ไอ ดี มาแล้วนะ ไอ ดี ทั้งหมดก็มี ยี่สิบสองท่านนั่นเองมาซึ่งมาดูกันว่าวันนี้จะได้ใครนั่นเอง ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะผม กด กันเลยดีกว่านะผมมาได้ใครวะเฮ้ย เฮ้ยเอาดิเอาดิ ได้หมายเลข สิบสอง ห้าแปดสี่สามเจ็ดเจ็ดหกแปด เก้านั่นเองก็ยินดีด้วยนะผมสำหรับผู้ที่ได้ไปนั่นเองมา ก็เดี๋ยวไปดูในคอมเมนต์นะ แป๊บนึง อะไรนะห้าแปดสี่สามใช่ไหมห้าแปดสี่สาม แป๊บหนึ่งนะห้าแปดสี่สาม ไหนวะ ห้าแปดสี่สาม อืม แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ห้าเจ็ด ห้าแปดสี่สามเจ็ดแปดเก้าในทางด้านของน้องหนูดำนั่นเองครับผมก็ยินดีด้วยนะผมก็ อ่ะ ก็ต่อไปครับผมไป เติมกันเลยดีกว่าครับผมมา copy ไป อันนี้ก็จะเป็นเล็กๆน้อยๆนะผมสำหรับพี่ก็ ที่พี่จะให้นะอืม เอาเออ ถูกคนปะ น่าจะถูกนะ ห้าแปดสี่สามเจ็ดเจ็ด โอเค มา เติมไหมครับผม มา โอเคผมก็ยินดีด้วยสำหรับน้องคนที่ได้เพชรไปนะผมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้พี่ด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนั่นเองคลิปนี้นะผมพี่ก็ขอสักห้าสิบไลค์แล้วกันนะผมแล้วก็อย่าลืมติดตามให้ด้วยนะผมมีโอกาสพี่จะมาแจกอีกรอบนะผมเออแล้วก็คอมเมนต์ว่า อยากให้พี่แจกอีกหรือว่าอยากให้พี่ทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ได้นะผมไปเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของกิจกรรมกันดีกว่านะผมไป โอเคผมมาก็เป็นยังไงบ้างสำหรับผู้โชคดีนะผมพี่ก็ต้องยินดีด้วยนะผมสำหรับน้องคนที่ได้ไปนะผมชื่อน้องอะไรนะหนูดำเอออะไรประมาณนี้นะผมเออก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกด้วยว่าได้จริงหรือเปล่านั่นเองผมมากิจกรรมคณิตคิดไม่ออกก็ลุยไปเลยนะผม อันนี้พี่มีตั๋วปะมีตั๋วสองอันนะมาสุ่มดู มีหนึ่งร้อยนะผมสูงสุดหนึ่งร้อยโทเค็นแต่ มันไม่ออกอันดีฮึ จะไปออกอีกโทเค็นหนึ่ง โอ้โหออกหนึ่งอีกแล้วมา แล้วก็น้องคนไหนที่แบบว่ามีงบน้อยนะผมพี่ก็เดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูนะว่ามันออกง่ายหรือเปล่าหรือว่าออกยากนั่นเองนะผมเอ้ยมา สิบครั้งจะเป็นร้อยห้าสิบส่วนหนึ่งครั้งจะเป็นสิบห้าเพชรนั่นเองนะผมมาไม่พูดพร่ำทำเพลงนะผมกดสุ่มไปเลยนะผมมา โอ้โห ถามจริง ออกสี่ ออกสอง ครั้งเดียว แค่เนี้ย โอ้โห อ่ะอีกครั้งนะผมเผื่อน้องๆแบบไม่เชื่อนะผมมา พี่ยอมเป็นแบบหนูทดลองให้น้องๆนะผมสำหรับน้องคนไหนแบบว่ามีงบน้อยนะ ดู ดู ดู
หวานเจ
หนึ่งรัวจัด
ี๊ยบ
ดูโอ้โห มึงก็เวอร์ไปเพื่อน มา ก็ประมาณนี้แล้วกันเราเออน้องคนไหนแบบว่ามีงบน้อยอยู่อยากได้ชุดหรือว่าอยากได้อะไรก็ ดูพี่เป็นตัวอย่างนะอือออกหนึ่งรัวจัด เดี๋ยวจะเชื่อมาไล่กระเป๋าไปครับผม มา โอเคได้เป็นที่เรียบร้อย สวมใส่ไปครับผม ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าอันนี้ไม่น่านะ พี่ก็เก็บไว้แล้วกันนะผมสำหรับโทเค็น โอเคผมก็เป็นไงบ้างสำหรับกิจกรรมคณิตคิดเร็วนั่นเองน้องคนไหนแบบว่าเข้าไปจับเข้าไปสุ่มมาแล้วออกอะไรกันบ้างได้อะไรกันบ้างก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยแล้วกันนะผมเออ แล้วก็น้องคนไหนแบบว่าอยากให้พี่รีวิวอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับกิจกรรมวันนี้แล้วเจอใหม่ในคลิปหน้านะผมคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรอย่าลืมเข้ามาดูกันไอเซกันไปสวัสดี ครับ กระเป๋ามันสวยนะ ไปจัดกันได้นะผม